สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันพุธที่ 20 พฤษภาคม 2558 นะครับ เริ่มที่ AP นะครับยอดจองไตรมาส 1นะครับจบที่ 4,600 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 115% นะครับ โดยยอดจองแนวราบ 3,100 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 31% นะครับส่วนยอดจองคอนโดนะครับทำได้ที่ 1,500 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 78% นะครับ ส่วนกำไรนะครับไตรมาส 1 ออกมาที่559ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 115% year on year นะครับเป็นไปตามคาด แม้ว่ายอดจองไตรมาส 1นะครับคิดเป็นแค่ 16% ของเป้ายอดจองปีนี้นะครับที่ 28,000 ล้านนะครับ แต่ยอดจองไตรมาส 2นะครับได้มาแล้วอีก 1,500 ล้านบาทนะครับมีทั้งบริษัทเตรียมจะเปิดโครงการใหม่อีก2โครงการแนวราบนะครับแล้วก็6โครงการคอนโดนะครับ ทางฝ่ายคาดว่าน่าจะสร้างยอดจองได้ราว 30% นะครับหรือ 4,800 ล้านนะครับเมื่อรวมกับยอดจองแนวราบที่น่าจะมีอัตราการจองที่ดีต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของไตรมาสนี้นะครับคาดว่ายอดจองแนวราบน่าจะเข้ามาอีก 2,000 ล้าน ทั้งนี้เชื่อว่ายอดจองไตรมาส 2 น่าจะจบที่ 8,300 ล้านนะครับรวมยอดจองครึ่งปีน่าจะจบที่ 13,000 ล้านหรือเกือบ 50% ของเป้า ล่าสุด AP มีรายได้ในมือแล้วนะครับ 14,900 ล้านบาทนะครับจากยอดโอนในช่วงไตรมาส 1นะครับที่ 5,200 ล้านนะครับและ backlog รอโอน ในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาส 4 อีก 9,700 ล้านนะครับส่วนที่เหลือคาดว่าจะมาจากโครงการแนวราบ ในส่วนกำไรนะครับคาดปีนี้จะเติบโตราว 20% นะครับแต่ dilution จากหุ้นปันผลนะครับกำไรต่อหุ้นจะเติบโตที่ 12% ท่ามกลางแนวโน้มการดำเนินงานไปได้ดีอย่างราบรื่นนะครับราคาหุ้นยังซื้อขาย PE แค่ 7 เท่านะครับเทียบกับ growth 12% และยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่ 9 เท่านะครับ คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 8.70 บาทนะครับสำหรับ AP ต่อที่ AOT นะครับไตรมาส 2นะครับกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,890 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 32.4% year on year แล้วก็ 25% Q on Q นะครับ โดยรายได้เติบโตนะครับเนื่องมาจากรายได้จากกิจการบินเติบโตนะครับตามนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่กลับมาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รายได้ที่ไม่เกี่ยวกับกิจการบินเติบโตด้วยนะครับจากรายได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์นะครับ จากจำนวนผู้ใช้บริการภายในท่าอากาศยานที่เพิ่มขึ้นนะครับและการปรับเพิ่มอัตราค่าส่วนแบ่งรายได้ที่เป็นไปตามสัญญา นอกจากนี้นะครับรายได้ค่าเช่าและรายได้ที่เกี่ยวกับบริการจะเพิ่มขึ้นด้วย จากปีก่อนนะครับที่มีเหตุประท้วงทางการเมืองนะครับเทียบกับปัจจุบันที่ยกเลิกกฎอัยการศึกและมีความสงบในประเทศแล้วนะครับทำให้ประเทศต่างๆยกเลิกการแจ้งเตือน มาประเทศไทยนะครับและนักท่องเที่ยวต่างชาติคลายความกังวล ประกอบกับการทำโปรโมชั่นของสายการบินนะครับสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวของภาครัฐ และความนิยมเดินทางในประเทศด้วยเครื่องบินมีมากขึ้นนะครับ ทำให้การเติบโตในไตรมาส 3 น่าจะเป็นไปได้อย่างดีนะครับมองครึ่งปีหลังนะครับในปี 58 จะเห็นการเติบโตที่ดี year on year นะครับแต่หากเทียบครึ่งปีแรกน่าจะอ่อนตัวลงนะครับซึ่งเป็นไปตามฤดูกาลตามปกติ ทางฝ่ายคงคาดกำไรสุทธิของ AOT ในปีนี้ 58 นะครับไว้ที่ 14,886 ล้านนะครับกำไรครึ่งปีแรกนะครับคิดเป็น 59% ของประมาณการทั้งปีนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่มี290 บาทนะครับยังแนะนำถือนะครับสำหรับ AOT BEC นะครับกำไรสุทธิไตรมาส 1นะครับลดลง 35.2% year on year นะครับมาอยู่ที่744ล้านนะครับจากรายได้โฆษณาชะลอตัวนะครับและมีต้นทุนของทีวีดิจิตอลเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ยังไม่ได้เริ่มการดำเนินงานนะครับ ในส่วนเดือนเมษายนนะครับการใช้เม็ดเงินโฆษณาฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับนะครับแต่หากเทียบ year on year ยังชะลอตัวเล็กน้อย ทำให้มองในช่วงไตรมาส 2นะครับแนวโน้มฟื้นตัวขึ้น QOQ ตามฤดูกาล แต่เทียบ year on year น่าจะยังอ่อนตัวอยู่นะครับแต่ก็ไม่มาก ต้นทุนยังคงเพิ่มขึ้นนะครับจากปีก่อนยังดำเนินงาน ทีวีดิจิตอลไม่เต็มไตรมาสนะครับอย่างไรก็ตามแนวโน้มรายได้จากทีวีดิจิตอลน่าจะสูงขึ้นนะครับ ทางผู้บริหารคาดว่าจะสามารถนำช่อง 3SD นะครับและช่อง 3 Family นะครับขึ้นมามีเรตติ้ง Top 5 ได้นะครับซึ่งคงต้องติดตามว่าจะผลักดันได้เร็วแค่ไหนนะครับหากทำให้ช่อง 3SD และช่อง 3 Family นะครับมีกำไรได้ก็น่าจะช่วยการเติบโตในภาพรวมได้ดีขึ้น ภาพเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังที่ดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับมองเม็ดเงินโฆษณาที่ชะลอตัวในครึ่งปีแรกจะถูกนำมาใช้มากขึ้นเพื่อกระตุ้นยอดขายให้มาชดเชยในครึ่งปีแรกนะครับ กำไรไตรมาส 1ลดลงค่อนข้างสูงนะครับและแนวโน้มไตรมาส 2เทียบ year on year ยังดูอ่อนกว่าปีก่อนครับประกอบกับไตรมาส 2ยังดำเนินงานทีวีดิจิตอลไม่เต็มไตรมาส ดังนั้นน่าจะเห็นต้นทุนเทียบ year on year ปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับ ทำให้คาดการณ์กำไรที่คาดไว้ ทางฝ่ายนะครับปรับคาดการณ์กำไรลงมานะครับที่ 3,593 ล้านนะครับลดลงจากปีก่อน 18.6% นะครับ ราคาพื้นฐานปรับลงมาด้วยนะครับเหลือ 40 บาทต่อหุ้นนะครับแนะนำถือนะครับสำหรับ BEC ต่อที่ BH หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ประกาศกำไรสุทธินะครับ ไตรมาส 1นะครับเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ที่975 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 52.59% year on year นะครับ เนื่องจากผู้ป่วยต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ทำให้รายได้เฉลี่ยต่อ admission นะครับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะความรุนแรงของโรคที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ การลงทุนในปีนี้นะครับที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับปัจจุบันผ่าน EIA เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในเดือนพฤศจิกายนปี 58 จากรายได้และกำไรที่เติบโตดีมากในช่วงไตรมาส 1นะครับและแนวโน้มการใช้บริการทางการแพทย์ของต่างชาติยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ ทางฝ่ายจึงปรับประมาณการนะครับ กำไรสุทธิปี 58 นะครับขึ้นเป็น 3,516 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 29% year on year หลังจากปรับประมาณการรายได้และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับทางฝ่ายจึงปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น 165 บาท แต่เนื่องจากราคาหุ้นปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับขึ้นไปทำนิวไฮที่ 192 บาทนะครับ โดยราคาปัจจุบันที่อยู่ที่ 181 บาทนะครับเกินกว่าราคาพื้นฐานไปมากนะครับจึงแนะนำขายนะครับสำหรับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ต่อที่ TMT นะครับด้วยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และความสามารถในการบริหารของบริษัทนะครับทำให้ยอดสั่งซื้อสินค้าของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับยอดสั่งซื้อรวมในช่วงไตรมาส 1นะครับลดลง 1.5% year on year นะครับแต่เพิ่มขึ้น 22.2% Q on Q แต่ถ้าว่าราคาขายเฉลี่ยปรับตัวลงมาแรงนะครับและนับเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปีนะครับ เนื่องจากราคาเหล็กโดยรวมทั้งในประเทศและต่างประเทศอยู่ในช่วงขาลงนะครับ โดยรวมนะครับทำให้กำไรสุทธิไตรมาส 1นะครับปรับลดลง 48% year on year นะครับแต่เพิ่มขึ้น 34.9% Q on Q มาที่ 70 ล้านบาท ทางฝ่ายมองแนวโน้มยอดสั่งซื้อจะทยอยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับค่ายอดสั่งซื้อทั้งปีอยู่ที่ 533,000 ตันนะครับเพิ่มขึ้น 6.7% year on year โดยมีความต้องการสินค้าจากลูกค้าประเภทงานโครงการนะครับ และลูกค้าประเภท Modern Trade นะครับที่มีแผนขยายสาขาอย่างต่อเนื่องเป็นแรงสนับสนุนหลัก แต่แนวโน้มราคาขายยังคงลดลงต่อเนื่องนะครับทำให้ทางฝ่ายนะครับปรับประมาณการกำไรปี 58 ลงนะครับเหลือ 291 ล้านนะครับลดลง 12.8% year on year ถึงแม้แนวโน้มผลการดำเนินงานปี 58 จะไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับแต่หากอุตสาหกรรมการก่อสร้างฟื้นตัวนะครับและการกระตุ้นโครงการเมกะโปรเจกต์จากทางภาครัฐมาเร็วกว่าที่ทางฝ่ายคาด ก็จะเป็นปัจจัยเร่งให้ผลการดำเนินงานปรับตัวดีขึ้นนะครับ อีกทั้งทางฝ่ายยังคงมองว่า TMT นะครับเป็นบริษัทที่จ่ายเงินปันผลสูงนะครับคาดว่าจะจ่ายที่ 54 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ คิดเป็น dividend yield ประมาณ 6.3% ราคาพื้นฐานยังคงอยู่ที่ 10 บาทนะครับปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อนะครับสำหรับ TMT แสนสิรินะครับประกาศกำไรไตรมาส 1นะครับที่ 540 ล้านนะครับลดลง 35% นะครับโดยยอดโอนนะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 50% เป็น 6,200 ล้านบาทครับ แต่ว่ามีการนำสต็อกการขายช้าจากโครงการที่หัวหินนะครับและบางโครงการในกรุงเทพมาลดราคานะครับ ทำให้ ส่งผลลบต่อ margin นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับSIRI มีกำไรพิเศษเข้ามานะครับจากการขายที่ดิน2แปลงนะครับที่322ล้านนะครับ ในส่วนกำไรปกติถือว่าต่ำกว่าคาดนะครับในส่วนของ margin แล้วก็รายจ่ายและการขายและบริหารนะครับ ยอดจองสะสมนะครับ ถึงวันที่ 10 พฤษภานะครับทำได้ 5,000 ล้านแล้วนะครับเมื่อเทียบกับเป้า 33,000 ล้านคิดเป็นเพียงแค่ 15% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับบริษัทเพิ่งเปิดโครงการใหม่แค่3โครงการนะครับ ส่วนแผนเปิดโครงการใหม่ในช่วงไตรมาส 3 และไตรมาส 4 นะครับจะเปิดแนวราบอีก6โครงการนะครับแล้วก็คอนโดอีก6โครงการ คงต้องจับตาดูยอดจองของคอนโดนะครับ ทางฝ่ายยังมองว่ายังพอมีลุ้นเข้าเป้านะครับ SIRI มีรายได้ในมือนะครับแล้วนะครับ 27,000 ล้านนะครับส่วนที่เหลือคาดว่าจะมาจากโครงการแนวราบเป็นหลักนะครับเพราะสต็อกคอนโดส่วนใหญ่ยังขายได้ช้า ยอดโอนปีนี้น่าจะจบได้ที่ 33,600 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 24% อย่างไรก็ตาม Margin น่าจะอ่อนตัวลงนะครับเพราะการลดราคาในช่วงครึ่งปีแรก ทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรปีนี้ลงนะครับ 12% แต่ยังคาดว่ากำไรปกติน่าจะเติบโตได้ 8% นะครับ ยังมีความไม่แน่นอนในการเติบโตหลายหลายเรื่องนะครับและ PE ล่าสุดใกล้เคียงค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับคงคำแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1.90 บาทครับสำหรับแสนสิริ มี CIG-W5 นะครับจะจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมในสัดส่วน4หุ้นเดิมต่อ1 Warrant นะครับฟรีนะครับ มีจำนวนอยู่ที่ 216.18 ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์นะครับ1 Warrant ต่อ1หุ้นสามัญนะครับที่ราคาใช้สิทธิ์ 1.15 บาทนะครับ ถ้าดูตาม intrinsic value นะครับ warrant ตัวนี้ถือว่าไม่มีมูลค่านะครับแต่ถ้าประเมินโดย Black-Scholes Model นะครับถ้าราคาหุ้นแม่อยู่ที่ 1 บาท 8 สตางค์นะครับ volatility 60% นะครับ ราคาเหมาะสมจะอยู่ที่ 24 สตางค์นะครับถ้า volatility 70% จะอยู่ที่ 28 สตางค์และถ้า volatility 80% ราคาเหมาะสมจะอยู่ที่ 32 สตางค์นะครับ